ขอให้ทุกคน กล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จะเทิดทูน และรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นคำสอน ในศาสนา มีความซื่อสัตย์ สุจริต เจริญรอยตาม เบื้องพยุคลบาท เพื่อสร้างประโยชน์ แก่ประเทศตลอดไป
ทั้งหมดถวายความเคารพ ทั้งหมดถวายความเคารพ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้
ช่างแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา
ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยจึงรักพระองค์อย่างนี้ ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา
ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้
เพราะท่านทำเพื่อคนไทย ด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก ไม่เคยพักจวบจนวันนี้ ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา คนไทยจึงรักพระองค์ นี้ ชมพระบารมี ก็ยิ่งทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบาย นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทย ด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก ไม่เคยพักจวบจนวันนี้ ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม คนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรง ธรรม
ปวงข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารอาจารย์บุคลากรและนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยม ทั้งหมดถวายความเคารพ